ข่าวดี ลูกจ้างม.33 จ่ายเงินประกันสังคมทุกเดือน ก็ได้รับเงินเยียวยา สำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงาน เผยถึงมาตรการเยียวยาในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 33 เนื่องจากสถานการณ์โควิดระลอกใหม่ โดยระบุว่ามาตรการเยียวยาผู้ประกันตนม.33 จะได้รับคือการว่างงานจากเหตุสุดวิสัย ผู้ประกันตนที่ไม่ได้ทำงาน หรือนายจ้างไม่ให้ทำงาน เนื่องจากต้องกักตัว หรือเฝ้าระวังการระบาดของโรค หรือไม่ได้ทำงานเนื่องจากนายจ้างต้องหยุดประกอบกิจการไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน เนื่องจากทางราชการมีคำสั่งให้ปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว เพื่อป้องกันการระบาดของโรค ทำให้ไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกติ และลูกจ้างไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้น ให้ลูกจ้างดังกล่าวมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทน กรณีว่างงานในอัตราร้อยละ 50 ของค่าจ้างรายวัน โดยให้ได้รับตลอดระยะเวลาที่มีการกักตัวหรือเฝ้าระวังการระบาดของโรคหรือมีคำสั่งปิดสถานที่ดังกล่าว แล้วแต่กรณีแต่รวมกันไม่เกิน 90 วัน กรณีว่างงานจากการถูกเลิกจ้าง ได้รับเงินชดเชยร้อยละ 70 ของค่าจ้าง ปีละไม่เกิน 200 วัน ลดหย่อนเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ลูกจ้างนายจ้าง เหลือร้อยละ 3 ตั้งแต่มกราคมถึงมีนาคม 64 การว่างงานจากการลาออกได้รับเงินชดเชยร้อยละ 45 ของค่าจ้าง ปีละไม่เกิน 90 วัน อันหนึ่ง ลูกจ้างม.33 คือผู้ที่ทำงานในบริษัทเอกชนทั่วไป ลูกจ้างที่ทำงานในสถานประกอบการที่มีนายจ้าง และเป็นผู้ส่งเงินสมทบ 5% ของเงินเดือน สูงสุดไม่เกิน 750 บาทต่อเดือน ถึงจะเข้าข่ายได้รับมาตรการเยียวยาดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก